ก็โอเคแล้วครับอยู่ในเกม Roblox อะไรเนี่ยบ้านนี้รกมาก ต้องทำความสะอาด โอเคต้องไปเก็บขยะ เก็บขยะอย่างน้อยแปดชิ้น ต้องมาไล่เก็บใช่ไหมเนี่ยโอ้ยเก็บกันนานด้วย มึงหยิบมาแป๊บเดียวก็ได้ อะไรของมึงเนี่ยโอ้ โห ใช้เวลานานมากในการเก็บ เออเอาเข้าไป โอเคตรงนี้ แปดชิ้นด้วยนะ ไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวไปเก็บให้หมดก่อน โอเค อันนี้เป็น ข้างนอก ข้างนอกก็มี โอเคเก็บไป โอเคเรียบร้อย ปิดประตูด้วย โอเคเสร็จแล้วก็ข้างล่าง แค่มากินอะไรไว้วะ ไม่ยอมเก็บเลยโอ้ยต้องมานั่งเก็บอีก ตรงไหนอีกตรงนี้ โอเคเหลืออีกสองอัน โอเคเก็บไป เดี๋ยวก็เสร็จแล้วเนี่ย โอเคอันสุดท้ายแล้ว กว่าจะเสร็จ โอเคเรียบร้อย ไงต่อ อ๋อ โยนถังขยะ โอ้โหโยนโยนโยนลงไปในถังขยะ ใช่ไหม เหมียนถืออะไรมาเลย โอเคเรียบร้อย ปิดประตูด้วย ไงต่อ ต้องไปกวาดอีก นี่ใช่ไหมเนี่ย อะไรวะเนี่ย ต้องต้องไปกวาดใบไม้ข้างนอกอันนี้ที่ไหน อันนี้อะไร อันนี้เป็นห้องน้ำ เหมือนได้ยินเสียง โทรศัพท์เมื่อกี้ คิดไปเองหรือเปล่า โอเคไปเอาไม้กวาดก่อน ต้องไปกวาดข้างนอก โอ้ไม่ใช่เป็นอันนี้หญ้า เป็นกวาดหญ้า โอเคกวาดไป โอ้ย นี่กูมาเล่นเกมอะไรวะเนี่ย เล่นเกมทำสวนเหรอเก็บขยะทำสวนนะไม่ใช่ โอเคเก็บ มัน ช่างช้ายิ่งนัก ทำไมมันช้าอะไรขนาดนี้ เหลืออีก เหลืออีกห้าอัน ทำไมมึงต้องมากวาดตอนดึกๆดื่นๆด้วยวะ กวาดตอนเช้าก็ได้ ตอนเช้าทำไมไม่กวาด อะไรวะเนี่ยต้องมาเก็บโอ้ย โอเคจะเสร็จแล้ว เหลืออีกสองอัน โอเค เก็บเข้าไป โอ้เสร็จแล้วเข้าบ้านดีกว่า มาเตรียมบาร์บีคิวเพื่อ มาฉลองกันเถอะ อันนี้ก็ ใกล้ใกล้จะปีใหม่แล้ว อันนี้คืออะไรก่อนอื่นเราต้อง ต้องไปหาถ่าน เพื่อมาจุด จุดไฟ ข้างนอกหรือเปล่า ใช่ไหมข้างนอก โอเคต้องไปเก็บข้างนอก อยู่นู่นเลย อยู่ข้างหลัง นี่ไง เก็บไป เยี่ยม ตอนนี้ก็ไปไปจุดไฟกัน ไปจุดไฟเพื่อย่าง บาร์บีคิวหรือเปล่า ตรงไหนข้างนอก อันนี้ประตูอะไรโอ้ประตูข้างนอก โอเค ถึงเวลาจุดไฟแล้ว จุดยังไง โอเคจุดไฟ ใช้อะไรจุดไม้กวาดจุด อะไรวะเนี่ย เหมือนเหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง คิดเอง โอเค ไปเอาเนื้อกัน ตู้เย็นอยู่ไหนตู้เย็นโน่นนี่ โอเค นี่จะไม่เนื้อ โอเคเนื้อวัวด้วยนะ เนื้อดี โอเคเอาไปย่างดีกว่า เฮ้ยมันจะไม่ไหม้แล้วเนี่ย มันต้องไหม้แน่นอน ไฟขนาดนี้ โอเคเอาไปย่าง โอเคต้องรอ รอให้เนื้อเสร็จ โอเค ตอนนี้ก็เดินเล่นแล้วกัน มีอะไรให้ทำหรือเปล่า เสร็จหรือยัง ยังไม่เสร็จเลย มันยังอยู่มันยังดู ดูดูแบบแดงๆอยู่เลย <coughs> อันนี้โอเคเสร็จแล้วจะไปดูข้างนอกแล้วเมื่อกี้โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไหม้ไหม้แล้วมั้งเนี่ย โอ้ยไหม้แล้วนี่ กินตรงนี้เลยเหรอ ทำไมมึงไม่กินในบ้านวะเฮ้ย มึงกินคำเดียวหมดเลยสามชิ้น กินได้รวดเร็วมาก โอเค มันควรจะเที่ยงคืนในไม่ช้านี้ โอเคจะเที่ยงคืนแล้วเราก็จะเริ่มจุดพลุกัน โอเคลองเปิดทีวีดูเพื่อนับถอยหลัง โอเคเปิด โอเคนั่งดู เอ้า โหไฟดับ มาดับอะไรตอนนี้ มันก็ดับได้ถูกจังหวะมาก ไฟมันเป็นอะไรวะ ต้องไปเครื่องต้องไปไอ้เครื่องปั่นไฟอีกแล้ว กล่องพลังกล่อง <laughs> กล่องกล่องพลังพลังพลังงานเลย อยู่ตรงไหนนู่นเหรอ โอ้ทำไมมันอยู่ไกลจังเลยวะ นู่นอยู่นู่น ใช่ไหมเนี่ย โอ้ไม่มีคนเลย เขาไม่มาฉลองกันเหรอ แต่มันอยู่ไกลมาก ต้องวิ่งไปนะเนี่ย ใช่ไหมนี่ใช่ไหม นี่แหละ ขี่ซ่อมแซม ใช้เวลาด้วยนะ โอเค ปิดด้วย โอเคเรียบร้อย เดี๋ยววิ่งกลับบ้าน โอเค น่าจะใกล้แล้วล่ะ โอ้ยพระอาทิตย์ก็สวยดีนะ โอเคไปเปิดทีวีรอแป๊บนึง กำลังวิ่งไปอยู่ โอเคเรียบร้อย โอเค โอ้เหลืออีกหนึ่งนาทีเลยเหรอ จนกว่าจะถึงปีใหม่ เฮ้ยมีคนยิงแล้ว ใช่ไหม ตรงไหนอะ เหมียนมีเลย อยู่บ้านดีกว่า อาบน้ำไหม <laughs> อาบน้ำไหม แค่มันทำอะไรมันยิงอะไรกันวะ ไม่เห็นมีอะไรเลย เฮ้ยเสียงใคร เสียงอะไรวะ สวัสดีปีใหม่ คุณได้ยินเสียงไหม ผมก็ได้ยินอยู่เนี่ย เป็นดอกไม้ไฟ ไปข้างนอกกันเถอะ ไม่ใช่มึงคิดเป็นเองโอ้ไม่ใช่มึงคิดไปเอง โอ้นั่นไง เฮ้ยมีคนยิง นี่ไง โอ้ปีใหม่ ใครวะ เฮ้ย เสียงมาจากในท่อ อะไร มีใครอยู่หรือเปล่า ดูฟลุกก่อน โอ้ ปีใหม่แล้วเนี่ย เราเราต้องหาทางช่วยเขา ช่วยยังไง ต้องงัดเหรอใครไม่รู้อยู่ข้างใน อะไรเนี่ย ขึ้นกลับได้ไหมเนี่ย <laughs> กลับไม่ได้ ลงมาทำไม โอเคน่าจะมีคน อยู่ข้างล่างหรือเปล่า ใช่ไหมเนี่ย นี่ไง นี่ไงเสียง ใช่ไหม ตรงนี้อ่ะ ประตูอะไรทำไมมันเยอะแท้ อันนี้อะไร โอเค เปิดเรียบร้อย ตอนนี้ประตูก็เปิดแล้วไปหาเขากันเถอะ กลับได้ไหมเนี่ย ไม่อยากไปหาแล้ว ช่วยคน ไม่อยากช่วยแล้ว ขอเป็นคนเลวสักวันหนึ่ง เฮ้ย อะไรวะ แวบว่ะ อืม โอเคไม่มีอะไรคิดไปเอง มีวิทยุ ชิหายแล้ว โอ้ไปไม่ได้ เราถูกหลอก
You fell right for my trap.
มึงไขวะเนี่ย วิ่งเข้า วิ่งมันติด โอเควิ่ง อยู่ วิ่งเข้าไป จะรอดไปแล้ว โอ้โห ชิหายแล้ว ยิงมืดด้วย โคตรมืดเลยแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง โอเคเจอประตู คิดว่าน่าจะปลอดภัยแล้ว มีจุดซ่อนสองจุดในห้องนี้ โอเค เราลองหลบหนีผ่าน ประตู โอเคเราต้องหลบนะ รอมรอมันก่อน โอเคยี่สิบวิ ต้องรอมัน เอาแล้วไง จะมาหรือเปล่าเนี่ย ซ่อนหรือวิ่ง โอเคสามสอง มันมาแล้ว มันต้องเห็นแน่นอน คิดแบบนั้น มันต้องแบบ แห่ขึ้นมาโผล่ โผล่มา มันต้องใช่แน่ๆ นี่เสียงมันเริ่มใกล้แล้ว มันต้องแบบแห่ มาแน่นอน นี่ไง ไกลแล้วเตรียมเลย นี่ไง ชีหายแล้วฉันเจอคนแล้ว กูว่าแล้ว แผลเลย